คุณพล ไปตัดหญ้าหน้าบ้านมาครับเนี่ย ได้อิ่มนึงเลยนะ สวัสดีครับกินได้หมดเลยมีทั้งกระถินนะ หญ้าเหี่ยวๆนะครับออกดอกหมดแล้ว ขึ้น แก้วตา นี่ ดูดิครับ เริ่มแล้วล่ะครับเนี่ยอีกประมาณ20 วัน นี่ สวย นะ ไม่ใช่ สะดุด สวยสาว นี่แม่เนี้ยผมเล่นได้ตลอดเลยแม่สาวเนี่ยแม่เหล่าแม่เกาะผมเนาะส่งลูกดีมากนี่ มีสุข ที่ส่งลูกดีมากเลย อิ่มนะครับเนี่ยครับหญ้าหน้าบ้านนะเป็นพวกเครือเถาวัลย์ ชอบเลย เมื่อกี้จะจุดเรียกมันนะ เรียกมากินครับ เดินกลับมากินเลยนะครับ ดีกว่าแทะเล็มนะลูกเนาะ ครับ กินกัน นี่เหมือนกับคู่แฝดเลย <laughs> ลิซ่ากับ ก่อนข้าว เหลือไก่อยู่3 ตัวเอามา10 ตัว แล้วไข่ทุกวันเจอแมวกินไข่ทุกวัน สวย ถ้าเกิดว่า พ่อค้าในห้อยมาก็จะบอกว่ามันเป็นติ่งนะฮะเห็นไหม นมมาแบบมี5โอ้ใกล้แล้วล่ะครับ ไม่เกิน20 วันแล้วครับอันนี้ก็วันที่10แล้วนะครับอีก20 วัน สิ้นเดือน ก็น่าจะ ให้ คลอดตามธรรมชาติแล้วนะครับ แต่แม่นี่ก็แม่ใหม่เนาะเนี่ยแม่แก้วตาเนี่ยครับ อาจจะต้องให้แต่จุด ใส่คอกไว้กลางคืนเนาะผมจะได้ส่องกล้องช่วยดูนะครับ แต่อาการมันคงก็แค่เห็นนะครับเดี๋ยว วัวจะคลอดมันก็จะเดินวนๆแล้วก็ดมกลิ่นเนาะนะครับ เก็บง่ายหน่อย อันนี้แม่ใหม่นะครับท้องแรก <coughs> แก้วตานะครับ ผสมอาปาเช่ไปนะฮะ แต่ยังเนี่ยน่าจะมันประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณกลางเดือนกุมภา นี่แม่เขา เป็น ลูกสาว KF68 เนาะ เป็นลูกสาว KF68 อันนี้ผมใช้ ยา ป้ายขาวนะเนี่ย ก็ไม่อยู่เนาะ ไม่อยู่แล้วมันก็ มีขึ้นมานะครับมีขึ้นมา มีไก่ป่าด้วยนะครับ <coughs> มีไก่ป่ามา2แม่แล้วก็ไก่ตัวผู้อีกตัวหนึ่ง ก็จะมานอนด้วยกันกลางคืนนะผมเห็นอยู่นะครับ อันนี้เอามาตั้งแต่ ยังไม่เป็นหนุ่มเลยนะครับไก่ชุดนี้ พอสายๆก็จะเริ่มร้อนนะครับแต่ก็มีลมมาแล้วเริ่มโชยมาแล้วครับแต่เมื่อเช้าเย็นมากเลยนะครับ เย็นมากเลย เป็นแป๊บเดียวก็หมดนะ ตอนเย็นก็ <coughs> จะให้ฟางนะครับตอนเย็นให้ฟาง2ก้อนหรือ3ก้อนนี่แหละครับ ตอนเช้ามาก็เกลี้ยงนะครับ เกลี้ยงเลย ตีเบอร์ TR นะครับ 9 TR แล้วก็ number 1 นะครับ F1 นะครับแม่เนี่ย นี่แม่เขา แม่สาวนี่ประมาณสัก70 ปีได้แล้วนะครับ มาอยู่กับผมตั้งแต่ปี64เนาะ64แล้วก็ได้ลูกทุกปีเลยนะครับ ได้ลูกทุกปีเลย ได้ลูกทุกปีเลยนะครับแม่สาวเนี่ย ได้ลูกชาย2รอบลูกสาว2นะครับ มาอยู่ผม4 ปีเนี่ยนะครับ ไม่ขึ้น ขุนพล นี่ ดูครับ อย่างรอ มาดูการพัฒนาเขานะครับมาดูการพัฒนาเนี่ยตรงนี้กินเก่งมากนะครับเนี่ย วัว4 เดือนนะ เก่งมาก ถ้าเกิดว่า อาจจะทำเขาอีกสักรอดูถ้าเกิดว่านั้น ให้หมอบอยมาดูเนาะแล้วก็ทำเขานะครับเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์เพราะทำเขาชุด ทำเขาก็คือ ป้องกันนะครับป้องกันเรื่องของ อุบัติเหตุเนาะครับ ถ้าเกิดเขามีเขาเขาก็จะแบบมีแรงกระแทกมีอะไรเนี่ยมันอันตรายกับคนที่ดูแลนะครับ เวลาเราจะจับ ทำพยาธิทำอะไรพวกนี้ครับ เราจะ มีแรงมีเขาเนี่ยอันตรายนะครับกระแทกอะไรก็อันตรายกับคนดูเลี้ยงคนเลี้ยงวัวเนาะ นะผมว่าได้นะครับเนี่ย ลึงก็เอียงได้นะฮะ ตัวนี้ตีเบอร์ไม่ได้หรอกเพราะว่า แม่เขานี่ไม่ได้เลือดร้อยแต่ว่าแม่เขาเนี่ยก็เชื้อกลมกลมกลมนะยายเขากลมแม่เขาก็กลมนะครับ ตายายเขานี่เป็นเชื้อกลมทั้งคู่นะครับแล้วก็ แม่เขาก็เชื้อกลมอีกรอบหนึ่ง เนาะ ดูดิครับ โอ้โหดำ ดำหมดเลยนะครับเนี่ยผมจะคุณเขาดีๆให้เป็นพ่อคุณฝูงนะ รอผมเกษียณอีก8 ปีนี่โหสบายมากเลย เขาจะเลี้ยงเราเนาะ อีก4 ปีเขาจะเลี้ยงเรานะตอนนี้เราก็เลี้ยงเขาไปก่อนนะครับ อันนี้พี่ชายเขานี่ตัวนี้แต่ว่าไปไปมาๆนี่ เนี่ยครับที่ผมหย่านมนะครับ ชะงักไปเลยนะ เจ้า ทาโร่นะครับ นี่เห็นไหม คุณพลใหญ่กว่าเลยนะครับ นะชุดนั้นนะข้างใน2 ตัวนะครับหย่านมก็จะเห็นผลชัดเลยท้องป่อง เดี๋ยวต้องจัด พยาธิชุดใหญ่ให้นะครับ ก็จะมี ผิวหนังเม็ดเลือดนะครับแล้วก็ พวกพยาธิปากขอพวกลำไส้อะไรพวกนี้ครับ3 ชุดไปนะครับ ไม่งั้นไม่ฟื้นนะ เคยให้กินยาเม็ดเอายาเม็ดนะครับ ก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ เดี๋ยว อาจจะจัดอีกสักรอบหนึ่งนะเด็กๆชุดนี้นะครับ จับเองเลยนะครับจับกระตะจุดแล้วก็ฉีดทำเองเลยเพราะว่ามีซองปฏิบัติการอยู่เนาะผมมีซองปฏิบัติการอยู่นี่ครับมีซองปฏิบัติการอยู่ ดึงเข้าซองเลยหรือว่า ล็อก ฉีดเลยก็ได้ครับ ไม่ต้อง เข้าซองก็ได้เนาะ การดูแลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเซี่ยงเมียนเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ